เสร็จหรือยังคะช่างคะ
ยัง คือต้องไฟเครื่องมาก่อน
อ๋อเหลือแต่ข้างบนใช่ไหม
จ้า
เป็นว่าเป็นเสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วก็สิมาได้ทำความสะอาดกันอีกอย่างตะอึตะแอะพี่น้องเอ้ย เร็วนะคะหนูร้อนค่ะ หนูร้อนมากเลยค่ะช่าง ช่างได้กินเวลาไปกี่ชั่วโมงนะคะเนี่ย
ถึงหนึ่งชั่วโมง
ติดนะคะติดติดฟรีนะคะ ค่าติดตั้งค่าทุกอย่างเบ็ดเสร็จเท่าไหร่คะคุณคุณช่างคะ
สิบสี่ห้าร้อย
สิบสี่ห้าร้อยลดไปห้าร้อยเหลือสิบสี่ โอ้โห ก็เหลือแต่ต่อสายไฟข้างบนพี่น้อง ไม่ใช่จ่ายเงินสดนะคะอันนี้เงินเซ็นค่ะ
เงินโอนค่ะ
ฮะ
เงินโอนค่ะ
เงินโอ แจ๋ว แจ๋ว เดี๋ยวเอาไม้กวาดที่โกยมาลูก เร็วเอาทำไมมืดจัง ถ้าปิดปากก็ไม่ใส่นะลูกนะ กวาดไปค่ะ
ฮ้อนโลดบัดนี้ฮะ
เอา โอ้
โอ้ยผักปิดปากแต่สีดำไปเยอะ
ใส่รถนะสีชมพูก็ได้มันเป็นอย่างเดียวดีนั่น เนาะพี่น้องใส่สีชมพูหวานแหวว ไม่กวดคนนั้นนี่เขาเห็น ติดเสร็จแล้วค่ะเหลือแต่ต่อสายไฟนิดหน่อยก็เสร็จแล้วทำความสะอาดแป๊บ
โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ร้อนไหลไม่เห็นร้อนเลย อดเอาฮ้อนแต่เดี๋ยวก็เย็นแล้วล่ะ มันแรกก็จะฉลอง
คือขวดอยู่ในอยู่ในที่นอนลงไปแล้ว
มันต้อง หา ลงแล้วล่ะ เบาๆสิลูกมันฟุ้งอ่ะ อืมคอยว่าเอาไม้กวาดมากวาดค่ะ
อ๋ออ๋อน่ากลัวนะ
เนี่ย
ไปยังเก่ง
เรียบร้อย สัมผัสเหรอ สัมผัสความเย็น
ยอมมือรวมไปเนาะมันใส่สีเนาะ
อืม
เจอเจอ
เป็นไง เป็นได้เร็ว อืมเสียงโทรศัพท์
ตัวนี้กับตัวนี้ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง พอเนาะ โหมดมันนี้ โหมดนี้ถ้าหากว่าเคลื่อนจากคูนี่เลยมันสิมาพวกอันนั้นน่ะบ่จักเย็นนี่
เย็น
ปรับกดตัวเก่านี่เขาไม่สังเกตเบิ่งว่ามันบ่อยากเย็นเนี่ยให้แนมแนมเบิ่งตัวนี้ แล้วมันเคลื่อนนะเคลื่อนแล้วกดตัวนี้อีกเนาะ
ให้ส่งที่ว่าเย็นคู เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็จะมา
ลองจังหน่อย
ฉลองลองแอร์ก่อนนะคะ ตอนให้เราเราให้ช่างแอร์กลับก่อนนะคะ จะถึงมาลองแอร์กัน สองคน
เอาตัวนั้น
ขอบคุณหลายๆ
เอาเจ้าตัวนั้นมา
สิ้นเดือนนะคะ
จ้า
จ้า ตามที่ตกลงกันไว้นะคะแอร์เซ็นนะคะ
เออ ก็ได้ละบ่ยาก อันนี้ก็
แอร์เซนคนกันเอง
ปลั๊กเสียบนี่แหละเอาเอาตัวนี้ลงกับบ่มอได้เพราะว่ามันได้ผ่านมาจาก safety cut ตัวนี้นะเอา safety cut ลงมาจากดับอย่างเดียว
อ๋อ
ตัวนี้นะปิดเปิดแอร์เพราะว่าถ้าปิดเปิดแอร์แล้วตัวนี้ยังมีไฟอยู่ดิ
อืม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 
อ๋อถ้าเอาปิดก็คือบ่มี
บ่มีอยู่คือเก่า
แต่ว่าตัว
โอ้มีอยู่คือเก่าเพราะ
เพราะว่าตัวนี้มันเออ
มันแยกแม่นบ่ซักอ๋อ
แม่น safety cut คุมคุมมันตัวนี้คุมแอร์
โอเคขอบคุณเยอะๆนะคะขอบคุณช่างแอร์แล้วเราก็จะมา
ปักซิ
เยี่ยมเยี่ยมเด้อนี่เด้อสร้างลุ้นเด้อนี่เด้อ
ช่างแอร์ในตำนาน
บริตำนานปัจจุบันนี่ล่ะ
อยู่ที่นี่นะคะ
<laughs> สามารถติดหนี้ได้นะคะมีที่ใดที่นี่ที่เดียวนะคะพ่อของลีโอนั่นเอง <laughs> พ่อของลีโอเด้
เอาเอาเอาตกปลาบ่เดี๋ยวนี้
อ๋อ
พ่อของนางเล่นั่นเองไปเดี๋ยวจะเข้าสิมาถูบ้านซะก่อนนะพี่น้องเอ้ยถูบ้านก่อนแล้วค่อยถ้าจะไปต่อเย็นปะล่ะทีนี้เธอก็ไม่ร้อนแล้วไม่ได้ทำงานหนักแล้วนะอีโอเอาไม่ถูเหรอไม่ถูไม่ถูเหรอจะนอนแล้วเหรอ
ปลาแล้ว
จัดห้องก่อนโอ้ยเปิดเพลงสลองก่อนบัดนี้
บ้าบอสั่ง
โอ้ยลืมไปโอ้ย
ไม่ร้อนแล้วค่ะ
ทูทูมันสะอาดได้หมองน้ำฝุ่นลายอีก
เออก็สองหลังแล้วก็ถูน้ำออกก่อนถู
บ่ได้ใส่น้ำยาวะ
บอครับถูแห้งมึงมาถูแห้งเปิดพัดลมก่อนไม่ทำไมพัดลมเปิดประตูให้มันเย็นให้มันเย็นเย็นก่อนเพราะห้องนี้มันก็ร้อนอบอ้าวซะเหลือเกิน
สบายดีอีกรอบแล้วพี่น้อง
จนจะจบคลิปของเขาสบาย
<laughs> เราไม่ร้อนแล้ว ต่อไปเราก็ไม่ร้อนแล้ว แดดมาเลย ร้อนมาเลย เราไม่ร้อนแล้ว
คงจะไม่บ่นอยากกลับบ้านแล้วเนาะ
<laughs> อยู่ถาวรแล้วทีนี้ ไม่กลับแล้ว
อย่าบ่นให้ได้ยินอีกนะ
นั่นนะอยู่หมอมุ่ง
เห็นไหมเห็นไหมเรานะเอาใจผัวขนาดไหนแอร์ก็ติดให้
โอ้ย อย่ามาพูด
ที่เราอยู่เมื่อก่อนนี่
ที่ที่ไหนได้คือเขาร้อนเขาสิ
ที่เมื่อก่อนนี่เราได้ทนร้อนมาตั้งเป็นกี่ปีเออพอมีผัวแล้วครับพอผัวร้อนค่ะ เป็นจังใดได้เด้อสู่ ผัวไผไผกะฮักกะห่วงแต่ว่าเอ้ยกะย่านผัวเมื่อยผัวฮ้อน ยามกลางค่ำกลางคืนผัวเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เหือไหลไข่ย่อย บัดนี้ก็สิบ่มีนั่นแบบนั่นนั่นอีกแล้ว
ก็ดีไม่ใช่เหรอ เธอก็จะได้เยอะขึ้น
อะไร
อากาศก็ไม่ร้อน
อะไรเยอะ
เหงื่อก็ไม่มี
อะไรเยอะ
นอนกลางเวรเยอะขึ้น จะได้ไม่ต้องปวดหัวไง มีเวลานอนกลางเวรเย็นๆ
จ้า อืม
กระเป๋าน่ะทำไมบอกเขาข้างในตู้ของเรากระเป๋าไล่ เอออันละกะตังตัวน่ะก็เอาออกเลย มันจะได้บ่ต้อง
มือไม้จังจับไม้ก็เถอะ
มันจะได้มีพื้นที่
มือไม้จังจับ มันยังบ่แล้วเพราะฉันอยากมาลือเสื้อผ้าอยู่มัน มันไหลซะเหลือเกิน อันนี้ถูน้ำเฉยๆก่อนนะคะแล้วก็มาลงน้ำยาอีกรอบนึง โอ้ย อยากเป็นหวัดเป็นไอพี่น้องเอ้ย ถ้าสิไป เต้นระวงแสบบอกค่ะกัน ย่างอีกแล้ว ขันถูผัดย่าง
ตีนมันสะอาดใช่ไหม
อ่ะใต้พี่น้อง
บอสยังมาบอกว่านี่ทูอันนี้น้ำนี่นะ
พอถูเลยเลย
ทูนี่ได้ขอบมันนี่เลย
เอากระดาษนะเช็ดรถนะ
บอเอาแก้วทูให้
มันถูยากเฮ้ย
โอ้ยเบิ้งสิทูให้เบิ้งจะมันงูแต่ละเนี่ยแต่ละเบิ้ง
นี่แหละว่าดีกันช่องซ้อมควมกินพวก
มีเมียงูก็ยังซี่แหละนี่
ถ้ากูโง่ในเบิดบ้านบ่มีผู้ใดฉลาดแบบ กางเกงในเข้าวิน เอาเฮ็ดซะเฮ็ดคอยเบิ่งรู้จักผู้ฉลาด ถูมามันเบิดที่หลักผู้ฉลาดไง อืม เป็นแม่บ้าน ทำงานมาได้ สี่ห้าปีแล้ว
เงินเดือน สองพันห้า
ตอนนี้
เอ้ยเราลืมไปนี่ไงเราได้ค่าจ้างวันนี้นะ <laughs> อันนี้คือค่าจ้างทำความสะอาดบ้านนะ อันนี้คือค่าจ้างทำความสะอาดบ้าน
จักบาท จักบาท
<laughs> สิบพันกีบ
เป็นปึกนะนะสิบพันกีบ
แมน สิบพันกีบเองก็คิดว่าร้ายมานับเบิ่งสิบพันกีบมีแต่ใบพัน
สิบพันกีบนั่งกับเก็บนะคะ อือหือ
ใช่ป่ะเฮ้ย
มันหมุนเกิน <laughs> อีบ้า ทำลายข่าวของ ซุปข่าวให้มันแน่นก่อน
แม่นแล้ว
ถูไปค่ะถูไปโอ้ ดีจังเลย ได้แอร์ใหม่และขยันไว้เฮ้ย อืม นอนรอนะ ถูไป
เราเป็นคนขยัน
ขยันอะไร
ขยันทำงานบ้านงานเรือน
ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยซอกนี้ด้วย
ขยันทำงานบ้านงานเรือนเมียจะได้รักจะได้หลง
ค่ะ ดี ดี
ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเมียก็ไล่กลับบ้าน
ท่านไล่แล้วเหรอ มีแต่ตัวเองว่าเองเออเอง
เราขยันทำงานบ้านงานเรือนเมียจะได้รักจะได้หลง
กะคนฮู้ล่ะเนาะพี่น้องเออเฮ็ดอะไรเขาสิฮัก ก็เฮ็ดให้เขาฮักแต่ว่าบ่แม่นสิเฮ็ดให้เขาซัง หัวฮือๆเออถูเข้าไปในซอกนั่นแหละ
โอ้ยเนาะ
ซอกสวาดนั่นแหละเออ ถูเข้าไปถูเข้าไปในซอกสวาดแมลงเข้ามามุมนี่แหละ
จุดนี้สำคัญได้นี่ จุดนี้จุดนี้คือจุดสำคัญปล่อยพวกมาได้
อันนั้นมันซอกสวาดเหรอ อี บ้า
ไม่งั้นเมียจะรักจะหลงหรอ
ค่ะ ตกลงใครหลงใคร เออ
ฉันหลงเขา
แต่พอฉันจะไปหน้าเวทีนี่ไม่ทำไมอ่ะ คนมันเยอะมันก็เต้นสนุกสิ
ทำไม
เราก็ไม่ได้ไปอะไรเต้นอ่อยใครก็ไปเต้น
ฝันไปเถิด
เออ
ฝันไปเถิดเธอจะได้ไป
ไปบุญไปบุญอันนั้นเมื่อก่อนลิซี่คันเธอเข้าหน้าเวทีนะ เธอเจอว่าสันเจออย่างเจอคนนั่นติ เธอฉันเจอไผ
ฮะ
เอาลงน้ำยาไง เออ
ทำไมบทเทศน้ำยาสนีโรดบะทู
ปั่น มันเนี่ยปั่นอันนั้นแห้งไง เออเอาอันเก่าเลย <laughs> เอาอันเก่าแหละโอ้ย น่ารักจังเลยทำไมมันน่ารักอย่างนี้ฮะ มันน่ารักทุกอย่างนี้ทุกวันก็คงดีเนาะ อืมทำไปเห็นไหมดูสิ เย็นจ่วยๆเลยไม่ร้อนเลย
โอ้ยร้อนมากเลยอยากถอดเสื้อมาก
โอ้ จะมาถอดจะมาโชว์อะไร
โซ
ซิกพงซิกแพคก็ไม่ได้มี
โซกัก
เริ่มมีพุงแล้ว โอ้ยทูสำนันเหรอ เดี๋ยวเสร็จนี้แล้วก็จะพาไปกินข้าวปุ้นบ้านแม่เซียวล้อน ต่อนะคะเพราะว่าตอนนี้จักโมงแล้วพี่น้องเอ้ย ขณะนี้บ่ายอ๋อเพิ่งจะบ่ายเอง เบาๆลูกเบาๆ ถูให้สะอาดสะอาด ให้เมียเฮ็ดหลายเมียถูบ้านนี่เมียเจ็บหมดลูก เนี่ยละตรงนี้ละค่ะมีอันนี้บ่ได้มีหยังนะคะ ทีนี้อันถุงน่ะ เสื้อผ้านะคะ จักมือสิมาโละอยู่ สิมาโละซะก่อนนะคะอันไหนไม่ใส่ก็เก็บไป บริจาคต่อ เสื้อผ้าที่ว่ามันหลายนี่บ่แม่นซื้อได้พี่น้องเอ้ย มีแต่ของไอเอ่ย เอฟ ซี ทั้งนั้นเลยนะคะทุกวันนี้เจสีนะไม่ได้ค่อยซื้อเสื้อเลยมีแต่ เสื้อผ้า เอฟ ซี ส่งมาให้ทั้งนั้นเลยจน เมื่อก่อนนะมีตู้แค่เอ่อหน่วยเดียวอะน้อยๆนะตอนนี้ ตู้ตัวนี้ก็ใหญ่เต็มแล้วค่ะ เสื้อผ้าลิโอนะบ่ได้หลายดอก ก็เออมาใส่ของไอ้ณัฐพลนั่นแหละ ที่เพิ่นมาเพิ่นถือเสื้อมาบ่สี่ห้าชุดหนึ่ง ทุกอย่างนี่คือ ของไอ้ณัฐพลหมดเลยนะ หัวใจแอบฮัก บ่รู้จักก็เลยต้องซึมเศร้า เข้าไป เข้าไป จีน่าไม่อยู่นะคะไม่มีคนนั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้นางก็มาอีก พรุ่งนี้นางก็มาอีกค่ะ เดี๋ยวนี้หวงเลยเด้อพี่น้องเอ้ยใกล้ก็บ่ได้ ผู้ใดใกล้ก็บ่ได้ค่ะนางหวงเงาเงาอยู่ ถูแบบเร็วรวดเร็วเนาะ รวดเลียดอะไรพุ่น ถูออกไปตายบ่น่ะ
ความเร็ว
สิไปเฮ็ดหยังเร็วแท้ ช้าๆก็ได้ดอก เออค่าน้ำแป๊บนึง จ่ายค่าน้ำก่อน เฮ้ย ไม่นะพี่น้องเอ้ยไม่นะคะ
ตกลงสีแดงไง
อันเก่านี่แหละจีน่ามันฉี่ใส่แล้ว
ฝั่งไหนนางสีใส่
ให้สิฮู้เลอะ
เขาบอกว่าปูข้างบนลงข้างล่าง
โอ้ย กระเป๋าเงินไม่มีเงินนะ มาเตรึง เสื้อแจม เออ ขี้มูกย่อยยับย่างนี่มันจะได้ไปใส่บ่
ตรงหัวมันนี่สำคัญสุดเลย
สำคัญยังไง
นอนดิ่นร้ายมันก็หลุด ถ้าต้องดึงข้างหัวมันถึงเข่ง นี่ไงมันก็พอดีแล้วมันเป็นผ้ายืดอันที่จริงมันก็พอดี โอ้ย
แต่ว่ามันเป็นตะลุ
เออ เป็นตาหลุดเลย
เธอก็จะหยันแห้งติล่ะ มันเข่าเจ๋เข่าเลี่ยมมันอยู่บ่หล่ะมันคือปิ่นบ่ซึ่ง
เขา มันจะเขาเหลี่ยมมันนั่นแหละ อ่ะอันนี้คือขี้ละขี้มอง
มันไม่มันบ่หุ่มไง
แม่น โอ้ยเขาข่อยอันนี้
บ้าเขาจะ
ข่อยจำได้
นี่
โอ้ยข่อยจำได้ตอนข่อยใส่
เอาเอาเอาใส่ เอาเขาไปไว้เก๊ะให้แน่ตัวนี้นะ เออจะเอาตัวนี้แล้วมันแข็งเขาบอกมา ฉันชอบอันอ่อนๆ โอ้ย เก็บนะกันยังบ่ได้แล้วนะคะพี่น้องค่ะ
เมื่อยอะ
อันนี้เอาไปซัก อันนี้ซักเสร็จแล้ว เอาไว้เปลี่ยน ก็เย็นขึ้นมานิดหน่อยเองอ่ะ มันก็ยังฮ้อนอยู่
แอร์ไหม มันว่ามันขึ้นข้างบนเนาะมันแบบมันลอยขึ้นจังซี่แบบว่าอันที่จริงมันจะมีแบบอันที่ใส่แบบ เขาเอิ้นหยังว่าถ้าอยู่เมืองไทยเห็นเขาสั่งใน Lazada มาเนาะเขาสั่งจาก Lazada เขาจะมาขอบใส่แอร์มันแอร์มันวิ่งลงข้างล่างอะนะเขาเอิ้นหยัง
ก็นั่นไงมันก็ลง
มันก็เย็นนั่นแหละแต่ว่า
มานอน
มันก็เพิ่งจะเย็น
นอนเร็วๆจะนอนแล้วเนี่ยเอาฉลองไง
มัน ก็ จะเป็นสี
ติดเหลืองเหรออ๋อติดเหลืองค่ะ โอเคแล้วพี่น้องคะคลิปนี้ก็ภาพบรรยากาศซ้ำนี่นะคะเดี๋ยวจะติดตามตอน เมื่อน้องบัวนะคะยังบ่ได้ยอมนะเมื่อกินข้าวปุ้นตอนแรงๆพอดีเมื่อตอนตอนนี้ประมาณสองโมงแล้ว ถามูนะคะ เพื่อนสาวค่ะมือเพื่อนเสี่ยวล่อนนะคะ ติดตามไปเอาบุญวันน้องบัวน้ำกันต่อพี่น้องสวัสดีจ้า
สวัสดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ